มาเล่ากันต่อในคลิปที่สองนะครับ ในส่วนนี้เราจะพูดถึงดวงยามในราศีจักร ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยลาวที่ออกวันนี้ก่อน เป็นเลขนี้ สี่หกหกสอง สี่หกหกสอง ข้างบน หกหกสอง ข้างล่าง สี่หก สองตัวล่าง สี่หก เมื่อกี้ผมเล่นอะไรไป เมื่อกี้ผมเล่น เล่นเลข หนึ่งหกสอง ออก หกหกสอง แล้วก็เล่นเลข หกหกห้า หกหกสาม หกหกห้า กับ หกหกสาม เนี่ย เป็นเลขรถ ซึ่งผมว่าจะตามในหวยรัฐบาลพรุ่งนี้ เพราะว่าดาวในราศีจักรเนี่ย ส่องเรื่องภพสหัชชะ สหัชชะหมายถึงเลขรถ หมายถึงเลขเบอร์โทร เลขเบอร์โทรของผมลงท้ายด้วย สองสองหกหนึ่ง ก็ หกเก้าห้าสี่ อย่างเงี้ยครับ ทีนี้มาดูในของ หวยลาวสามัคคี เลขหวยลาวสามัคคีเนี่ย คล้ายๆธกส ชอบมารัฐบาลเหมือนกันนะ ผมจับเลข ห้าหนึ่งเก้าสาม ไว้ที่รัฐบาล มาดูสิครับ แต่ว่ามันไปข้างหน้าซะแล้ว แล้วก็ หกสามแปด เลขชอบของผมมาหวย ลาวสามัคคี เก้าสามแปด เก้าสามแปด เป็นตัวแปลงของกันและกันในกลุ่มนี้ เก้าสามแปด หกสามแปด มีโอกาสมาได้อีก มีโอกาสมารัฐบาลได้ ไม่แน่ หวยรัฐบาลอาจจะมาในวินกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้ อย่างนี้นะครับ แต่สองตัว หกสอง อย่างเงี้ย หกสอง ในเลขประจำวันของวันเนี้ยผมจับเลขเด่น นี่ครับ ในเลขประจำวันของวันเนี้ยผมจับเลขเด่น เด่นรูด หกสอง มาหวยลาว หกสอง แล้วก็ ผมไปตามตัวนี้ สองหกเก้า หกสี่สอง สี่สองเก้า อย่างเงี้ยครับ วันนี้เลขฝันมีเลขสองเก้า โอ้ ลืมเล่าเลขฝัน เมื่อคลิปที่แล้วลืมเล่าเลขฝัน เมื่อเช้าผมลงเลขฝันไว้ในกลุ่มไลน์ แล้วก็ลงไว้ใน Facebook ฝันถึงยายที่เสียไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้ว ก็เมื่อเช้าฝันว่ายาย ยายมาพูดคุยด้วยแล้วผมก็เดินไปกอดยายใส่ชุดแม่ชีสีขาวเหมือนเหมือนชุดใหม่เลยนะ ผมก็เลยลงไว้ที่กลุ่มไลน์แล้วก็ที่ Facebook วันเสียชีวิตของเขาวันที่วันที่ ยี่สิบเก้า อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลขประจำที่ผมเวลาผมคิดถึงเขาก็จะเป็นเลข เก้าสองสี่ อย่างเงี้ยครับ อายุตอนที่เสีย หนึ่งศูนย์สาม มีอยู่งวดหนึ่งผมฝัน ผมฝันถึงยายก่อนหวยออกนี่แหละ แล้วก็งวดนั้นเนี่ยเลขมา ศูนย์สาม หวยรัฐบาลนะครับ มา ศูนย์สาม หรือ สามศูนย์ นี่แหละ ลอง ลองดูนะครับ อันนี้เพิ่งฝันเมื่อเช้าวันที่ สิบห้า เนี่ย ฝันก่อนตื่น แล้วก็เมื่อเย็นเลขมา ฮานอย เก้าสอง เก้าสองสองเก้า แล้วก็มา เก้าสี่สอง เนี่ยทุนหุ้นไทยเย็น หุ้นไทยเย็นนี่ออกเวลาใกล้เคียงกับรัฐบาลเลยนะ แต่ว่าถ้าวันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาไม่มีหุ้นไทยเย็น แต่ว่า เก้าสี่สอง เนี่ยมาออก มาออกวันที่เล่าฝัน เก้าสอง ก็มาออกวันที่เล่าฝัน ก็ยังน่าติดตามอยู่ แล้วก็ เก้าสอง เนี่ยผมลงไว้ในใบสรุปของผม เนี่ยครับ ลงไว้หลายวันแล้ว มาตรงกันอีก แต่เมื่อกี้หวยลาวมา สองหก สองหกหกสอง เป็นอย่างนี้นะครับ ในกลุ่มที่ออกหวยลาวสามัคคีเนี่ย ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ลองไปจับสลับดูว่าตัวไหนน่าสนใจ เมื่อกี้ผมบอกพี่คนหนึ่งในกลุ่มว่า เขามีเลขรถป้ายแดงมาแชร์ เลขรถป้ายแดงที่เขาเอามาลงนะครับ เป็นเลข หนึ่งแปด เก้าสอง แล้วผมก็บอกเขาไปว่า เลขที่ตัวแปลงของกันและกันก็จะมี หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง สาม เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า แล้วก็ หนึ่ง สาม สอง หก ประมาณแบบนี้ เป็นตัวแปลงของกันและกัน ผมจะแปลงกลุ่มตัวข้างหลังมากกว่า แต่ตัวข้างหน้าไม่ได้แปลง ไม่ได้ ไม่ได้แปลงหนึ่งเป็นเจ็ด ใคร มองดูแล้ว กลุ่มนี้น่าจะมาได้ ตัวแปลงของกันและกันเนี่ย ลองพิจารณาดูนะครับ น่าจะมีหลายคนแหละที่มีเลขป้ายแดงในช่วงนี้ ก็แต่ว่าก็คงตามทุกคนไม่ได้ เอาเลขที่ใกล้เคียงกับที่เราคิดถึงประมาณแบบนี้ครับ มาเล่ากันต่อในราศีจักร ช่วงที่ดาวคลองยามเนี่ย สอง สาม หนึ่ง ลัคนาจรอยู่ตรงไหน ลัคนาจรอยู่ตรงราศีพิจิก ราศีพิจิกอยู่ตรงนี้ ลัคนาหน้าวางอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นของตัวผมเองเนี่ย ตรงราศีพิจิก ลัคนาจรอยู่ราศีพิจิกเนี่ย จะหมายถึงเลขรถ เลขเบอร์โทร อย่างเงี้ยครับ เลขรถของผมก็จะเป็นกลุ่มนี้ที่แปลงออกมา เนี่ยครับ เลขรถของผมจะเป็นตัวเลขชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ สามห้าห้าหก แล้วก็เมื่อเย็นเนี่ยหวยห้าน้อยออก หกห้าห้า คือตัวนี้ แล้วก็จะมีจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ในราศีจักรเนี่ยดาวสามซึ่งเป็นดาวภพเรือนสหัชชะของตัวเอง ดาวอังคารเนี่ยภพเรือนสหัชชะ มาจรอยู่ที่ตนุ ตนุหมายถึงตัวเรา เมื่อหลายวันก่อน ผมไปไปทำรถก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แหละ แต่พอไปถึงที่ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าตรวจพบปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องเรื่องล้อมั่ง เรื่องผ้าเบรกมั่ง เรื่องอาการของปีกนกขยับบ้างเขย่าบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็กลายเป็นว่าจากการที่จะต้องเสียค่าถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว ไปเสียค่าอย่างอื่นอีก ก็รวมๆแล้วก็หลายบาทอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีรายการที่ยังรอซ่อมอยู่ ในวันนั้นเนี่ยกำลังขับรถไปซ่อมเนี่ย ผมก็กดเลขกลุ่มนี้ไว้ วันนั้นหวยมาหกหกอ่าวันนั้นหวยมาหกห้าห้า เป็นตัวนี้ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รอบถัดมา รอบถัดมาก็ออก ผมจำไม่ได้ว่ารอบนั้นออกอะไร สองหกแปด หรือว่า สามห้าเก้า นี่แหละ แต่วันนั้นน่ะผมได้ สองหกแปด สามห้าเก้า แล้วก็จะมี สี่ ตัว สองแปดเก้า สี่ ตัวที่วันนั้นออกจะเป็นตัวกลุ่มนี้ สองห้าแปดเก้า วันนั้นนะ วันนั้นก็เลยมีโชคไปหลายรอบหน่อย ก็ได้ค่าซ่อมรถกลับมา เนี่ยครับ เลขรถของผมก็จะแปลงไว้อย่างนี้ ลองดูซิว่ามีใครสนใจไหม กลับมาเล่าในดวงยามของช่วงเวลาของหวยรัฐบาลต่อ เนี่ยครับ ลัคนาจรอยู่ตรงภพสหัชชะของของผมตรงนี้นะ และตรงนี้เป็นภพสหัชชะ ลัคนาจรอยู่ที่ภพสหัชชะ ก็หมายถึงเลขรถ เลขเบอร์โทรที่ใช้ประจำก็ลงท้ายด้วย สองสองหกหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็น หกเก้าเก้า สองสองหกหนึ่ง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง สองเก้าสอง หก เก้าห้าสี่ ทีนี้ในช่วงที่ลัคนาจรอยู่ในช่วงเวลาของหวยรัฐบาลเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้ ราศีพิจิก สิ่งที่ดาวที่เล็งกันในก็คือในกลุ่มนี้ สองศูนย์ หกแปด เนี่ย สองศูนย์ สองศูนย์ ตรงเนี้ยผมมาจับรวมกับตรงนี้ครับ ที่มีศูนย์ผสมอยู่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ นี่ผมจับไว้อย่างนี้ อย่างนี้ครับ แต่ว่าผมตัดเอามาแค่สองหนึ่ง สองหนึ่ง ที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นเลขอั้น แต่ก็จะเป็นเลข สองหนึ่ง สองหนึ่งสี่ ก็เป็นไปได้ อย่างนี้ครับ ลัคนาสอง ลัค ลัคนานวาง สองเลขนี้ เก้าหกห้า เก้าหกห้า เก้าห้าหก เนี่ยครับ ก็จะเป็นเลขกลุ่มนี้ คือตัวเลขกลุ่มนี้เป็นข้อมูล เรียกว่าเป็นข้อมูลดิบแล้วกัน ก่อนที่ผมจะเอาไปสรุปไว้ใน ใบเลขประจำวันอย่างเงี้ย ซึ่งผมลงให้ทุกวันของในกลุ่ม Facebook ก็จะมีลงไว้ให้ดูอยู่แล้ว แล้วผมก็คัดมาอย่างเงี้ย เป็นตัวสีแดง ตัวสีแดง ตัวสีน้ำเงิน แล้วก็กลุ่มเนี้ยก็มีโอกาสมา ก็เลยคัดมา ซึ่งถ้าใครดูในใบสรุปใบคัดเลขที่ผมชอบแล้วเนี่ย ยังไม่ถูกใจตัว ตัวเลขตัวไหนเลย ลองมาดูในใบนี้สิ ที่ผมสรุปของทั้งวันเนี่ย มีเลขประมาณกลุ่มนี้มา มาประมาณกลุ่มนี้ มีชอบไหม เด่นรูดก็จะเป็นกลุ่มนี้ แล้วผมก็คัดให้ว่าเลขกลุ่มนี้น่าตามทั้งวัน เก้าสอง สามห้า สามศูนย์ แล้วก็สองหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ประมาณการให้ดูว่าเลข ถ้ามาเกี่ยวกับ สองหนึ่ง มาอะไรได้บ้าง สอง เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสองสี่ อย่างเงี้ยครับ แปดเก้าสอง เก้าสองศูนย์ อย่างเงี้ยครับ ลอง คัดออกมาให้ดูหลายๆครั้งเนี่ยเลขมาในกลุ่มนี้ที่ผมจับเลขประจำวันนะ มามาบ่อยเหมือนกันนะครับใครที่ติดตามอยู่ใน Facebook ก็น่าจะเห็นอยู่หลายๆคนจะมีโชคตอนช่วงเย็นช่วงตั้งแต่ลาวสตาร์ถึงช่วงสองทุ่มกว่าลาวสามัคคีถึงฮานอยถึงอะไรพวกเนี้ยก็จะมาประมาณอย่างนั้นที่เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยไม่ได้ชักชวนใครมาเล่นหวยพวกนี้นะแค่บอกว่าวิธีการหาเลขที่มามันมาจากตรงนี้ถ้าใครได้ศึกษาได้ได้ฟังต่อได้คิดตามคิดต่อเนี่ยทุกคนก็มีโอกาสหาตัวเลขได้อย่างนี้เหมือนกันนอกจากแปลเรื่องราวเกี่ยวกับดวงตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังแปลหาตัวเลขได้ด้วยตัวเองด้วยในความรู้ตรงเนี้ยถ้ามีแล้วเราก็สามารถพัฒนาต่อยอดของเราเองได้หรือบางครั้งถ้าหลายๆคนไม่อยากคิดเลขก็อาจจะไปจุดเลขธูปไปหาเลขปิงปองไปเสี่ยงเซียมซีเนี่ยก็เป็นลูกเล่นเฉพาะทางของแต่ละคนไปหรือว่าเสริมเข้ามาในในบางงวดในบางช่วงเวลาอย่างเงี้ยนะครับเอาละทีนี้เมื่อกี้ลัคนาบอกว่าอยู่ตรงนี้สอง สองศูนย์หกแปดแต่ว่ามีเลขตัวหนึ่งนะที่ผมชอบหกศูนย์แปดเนี่ยที่ผมเล่าเกี่ยวกับคนหนึ่งที่ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่าเกี่ยวกับเขามันจะมีเลขประจำของเขาหนึ่ง ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าเนี่ย ห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งอ่ะห้าเก้าหนึ่งประมาณอย่างเงี้ย และอีกเลขหนึ่งที่เป็นเลขเขาเนี่ยก็จะเป็น หกศูนย์แปด แล้วเลขวันเกิดเขาก็ศูนย์แปดอย่างเงี้ยครับอันนี้มาดูในช่วงที่ดาวครองยามดาวจันทร์ ยามจันทร์เนี่ยจันทร์ครองยามหลักเนี่ยจันทร์อยู่ตรงไหนจันทร์ตรงนี้เป็นมหาอุดนะครับ สองศูนย์ศูนย์สองอย่างเงี้ยครับที่ผมเอาไปผสมกันอย่างนี้สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองอย่างเงี้ยครับสองศูนย์หก สองศูนย์แปด หกสองแปด หกสองแปดอย่างเงี้ยก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้ไปอันนี้เล่าเล่าให้ฟังในรูปแบบว่าตัวเลขเนี่ยมันเรามองเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยอะไรได้บ้างชนอะไรได้บ้างสองหนึ่งสี่ผมก็จับผสมอย่างเงี้ยนะครับสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ก็เป็นเลขกลุ่มนี้สองหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสองชอบไหมลองพิจารณาดูดาวสามล่ะดาวอังคารเนี่ยจะเป็นกลุ่มนี้ครับที่ผมบอกว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะทีนี้เลขที่ผมชอบเนี่ยผมก็คัดไปก็มีสามห้าด้วยสามห้าในใบสรุปมีไหม ก็คือตัวนี้สามห้า สี่สามห้าตรงนี้ครับ เนี่ย สี่สามห้าเลขนี้ ผมก็จะเอามาจากตรงนี้ครับสี่สามห้า เนี่ยครับช่วงที่ดาวสามครองยามสี่สามห้าผมก็คัดไป เป็นตัวเลขที่ใน รางวัลเลขเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเนี่ยสี่ตัวเนี้ยจะสลับไปไว้เลขหน้าสามตัวหรือเลขท้ายสามตัวก็ลองพิจารณาดูซิว่าชอบไหม ลองดูนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มนี้ไป จริงๆแล้วในช่วงเช้าเนี่ยดาวจันทร์ที่เขาอยู่ตรงเนี้ยนะ เขาจรอยู่ตรงนี้นะดาวจันทร์เนี่ย ผมก็เลยสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ห้า สี่ ผมมีจับสี่ตัวไว้ไหม สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม อ่าตัวเนี้ยเนี่ยครับ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ห้า สี่เนี่ยหน้าตามทั้งวัน อย่างเงี้ยครับมีตัวไหนชอบมั่ง ลองแคปไปดูก่อนนะก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครดูได้เห็นอยู่ในโพสต์แล้วเนี่ยมีรูปอยู่แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าเลขไหนชอบเรามาเล่าเรื่องมั่งลัคนาอยู่ตรงนี้ ลัคนาจรอยู่ตรงราศีพิจิกเราจะแปลเรื่องอะไรได้บ้างดาวเจ้าเรือนของลัคนาพิจิกเนี่ยคือดาวอังคารนะครับดาวสามเขาไปจรอยู่ตรงนี้ตรงภพลาภะตัวเราไปอยู่ในภพลาภะเราจะแปลเรื่องอะไรได้บ้างเราอาจจะแปลอย่างนี้ลาภะเนี่ยหมายถึงว่าการได้มาโดยง่ายถ้าไปกระทบเสียเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าเป็นการเสียไปโดยง่ายยอมโดยง่ายอย่างนี้ก็ได้ครับหรือถ้ามีใครมาให้อะไรเราเราก็ได้มาโดยโดยง่ายโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลาภะถ้าเรามองว่าถ้าเป็นบัญชีเงินฝากอยู่ดีๆเราได้ผลตอบแทนผลกำไรหรือว่าดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเป็นลาภะได้ไปอัพบุ๊กธนาคารแล้วเราเห็นว่ามีดอกเบี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็มองเป็นลาภะได้อย่างเงี้ยครับตัวเราไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยเราอาจจะมองว่าในช่วงเนี้ยเรามีการให้อภัยใครบ้างไหมให้อภัยโดยที่ว่าก่อนหน้านี้เรามีเรื่องขุ่นเคืองหรือมีเรื่องโกรธใครมาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าคิดได้แล้วทำใจได้แล้วเราให้อภัยแล้วดาวสามนวางเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพอลิอย่างเงี้ยครับ อลิ มีคนยืมเงินเรา แล้วเรายกหนี้ให้เขา ยกหนี้ให้เขาโดยที่ว่าอาจจะด้วยความสงสารหรืออาจจะขี้เกียจติดตามทวงถามแล้วทำไมผมถึงเอาเรื่องเงินมาเชื่อมโยงเพราะว่าดาวพฤหัสที่อยู่เนี่ยเขามาจากภพกระดุมพระอย่างเงี้ยครับ นวางก็อยู่ที่ภพกระดุมพระอย่างเงี้ยครับ เราได้มีการยกหนี้ยกโทษให้อภัยใครไหมมองเรื่องเกี่ยวกับตัวบุคคลก็ได้หรือมองเป็นยอดหนี้ก็ได้หลายๆครั้งที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้เล่าเรื่องประมาณอย่างนี้เลยเวลาดาวเจ้าเรือนตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอมีการยกโทษให้คนอื่นด้วยเหรอคำว่าลาภะนี่ยกโทษให้คนอื่นได้ด้วยเหรอเป็นไปได้ครับลาภะนี้หมายถึงการให้อภัยลาภะหมายถึงความเมตตาความเมตตาที่เราได้จากคนอื่นก็ได้ช่วงนี้มีไหมภพลาภะมีใครมาเมตตาเราไหมมีใครมาบอกรักเราไหมมีใครมาบอกชอบเราไหมมีใครมาช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่คาดคิดโดยที่ว่าเขาจะมาช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะเมตตาเราอยู่ดีๆเขาก็เมตตาเรามาช่วยเหลือเรามา support เรามา take care เราอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็เรียกว่าลาภะได้เหมือนกันลาภะเราอาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้จากศัตรูกลายมาเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ก่อนหน้านี้มีความไม่ถูกใจกันแต่ว่าได้มีการพูดกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนปัญหากันเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นกลายมาเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าดาวสามเขาขยายไปอยู่ที่ภพอริ อย่างเงี้ยครับ คนที่เคยมีประเด็นกันมาก่อนอย่างเงี้ยครับ ลาภะหมายถึงอะไรได้อีก สิ่งที่งอกเงยขึ้นมาใหม่ มันแปลยากอยู่เหมือนกันเนาะ สิ่งที่งอกเงยขึ้นมาใหม่ มีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามา มีอะไรที่เราซื้อเข้ามาใหม่ จัดหาเข้ามาใหม่ในในบ้านของเรา มีไหมที่ได้มาใหม่ หรือมีใครเอาของมาฝากเราไหม ซื้อของมาฝากเรา เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ มีตัวเลขบอกไหม สิ่งของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่เราไม่สามารถมองตัวเลขได้จากตัวสิ่งของเลย แต่เราสามารถแปลตัวเลขจากสิ่งของสิ่งนั้นได้ สิ่งของที่เราได้มาเราอาจจะมองจากรูปลักษณะของมัน สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม ก็แปลไปตามรูปลักษณะ สีอะไร สีดำ สีดำแล้วก็แปลเป็นเลขแปดก็ได้ สีขาวก็แปลเป็นเลขเลขศูนย์ หรือไม่ก็เป็นเลขสอง สีขาวนวลอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีฟ้าสีม่วงก็แปลไปตามเลข ประจำวันอย่างเงี้ยครับ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว แล้วก็แปลไปตามวันอย่างเงี้ย เอามาเปรียบเทียบกัน เป็นอย่างนั้นไป ความเข้ากันได้ ความมีเสน่ห์ ความ ความเสน่หาจากคนอื่นเนี่ย เราก็มองว่าเป็นลาภะได้เหมือนกัน มีบุคคลเหล่านี้เข้ามาหาเราไหม หรือมีใครบางคนเนี่ยเอาเงินมาให้เราไหม ให้ด้วยความเสน่หา เราก็มองตัวเลขเกี่ยวกับตัวบุคคลเข้ามาเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ ในช่วงยามหลักที่ดาวสองครองยาม ดาวจันทร์ครองยามหลักเนี่ยครับ ดาวจันทร์มาจากภพเรือนอะไรเนี่ยครับ ดาวจันทร์มาจากภพเรือนสุภะนะ สุภะของลัคนาพิจิกตรงนี้นะ สุภะ สุภะไปอยู่ที่ปัตตานีอย่างเงี้ยครับ สุภะปัตตานิ คำว่าสุภะเนี่ยเป็นเรื่องดีงาม เป็นสิ่งดีงาม บางคนอาจจะมองว่าสุภะปัตตานิ เป็นคู่ครองชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศ อย่างเงี้ยก็ได้ครับ มอง มองเรื่องราวเกี่ยวกับคู่ครองที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นชาว ต่างชาติต่างภาษากันอย่างเงี้ยครับ หรือช่วงนี้มีใครได้ไปงานแต่งไหม มีงานมงคลสมรสไหม สุภะปัตตนิ หมายถึงได้การแต่งงานด้วยนะ ความสำเร็จ ความดีงาม หรือว่าได้รับการยกย่อง ได้รับหุ้นส่วนคนใหม่ ปัตตนิ หมายถึงหุ้นส่วน สุภะหมายถึงเจ้านายใหม่ เจ้านายก็ได้นะครับ เจ้านายที่เป็นเพศตรงข้าม ลองมองดูซิว่ามีบุคคลเหล่านี้ มีเรื่องราวเหล่านี้ผ่านเข้ามา ให้เราได้มองเห็นไหม ให้เราได้มองหาได้ไหม แล้วก็ดาวจันทร์นวางเนี่ยเขาขยับมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ ก็อยู่ในภพของสหัชชะนะครับ สหัชชะนี่หมายถึงเลขเบอร์โทร เลขรถ อย่างนี้ก็ได้ สหัชชะหมายถึงพี่น้อง หมายถึงเพื่อนพ้องทางสังคมที่เราติดต่อกันก็ได้ สุภะมาปัตตนิ แล้วก็มาสหัชชะ เราอาจจะมองเป็นเอ่ออย่างนี้ก็ได้ครับ เลขรถของผู้หลักผู้ใหญ่ เลขรถของเจ้านาย เลขรถของคนที่เรานับถือ เลขรถของครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้ครับมีท่านไหนที่เขาบ่นว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสภาพรถหรือว่ารถเสียหรือว่าไปทำไปทำรถมาเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับเพราะว่าอาการอย่างเงี้ยอาการเป็นประของดาวดาวจันทร์เนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องของการอาจจะเป็นเรื่องการของการแต่งรถก็ได้นะครับหรือมองรายละเอียดที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรานับถืออาจจะเป็นพ่อครูบาอาจารย์เจ้านายอย่างนี้ก็ได้ครับมองเลขรถเขามองเลขเบอร์โทรเขาประมาณอย่างนี้ได้ผมขยายให้ฟังในส่วนนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของดาวอังคารล่ะผมเมื่อกี้ดาวอังคารก็ได้พูดถึงไปแล้ว ในส่วนของยามย่อย ดาวอังคารตรงนี้นะครับผมผสมเลขตรงนี้ให้ดูหรือยังนะ สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า หนึ่งอย่างนี้ครับ ผสมกันอย่างนี้ได้หนึ่งก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้หรือสาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์หรือหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ จับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ดาว ดาวอังคารนี่ได้พูดถึงไปแล้วเหลืออีกหนึ่งอันดาวอาทิตย์ล่ะดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนอะไรดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ที่สุภะอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะมองเป็นเลขที่เลขที่ทำงานของเจ้านายเลขที่จำเลขที่ทำงานของพ่อเลขที่ทำงานของครูบาอาจารย์หรือเลขวัดที่เราไปทำบุญอย่างนี้ก็ได้ครับเกี่ยวกับเลขวัดมีเลขวัดอันหนึ่งที่นึกถึงที่ไปงานวางศิลาฤกษ์เมื่อปลายปีปลายปีหกเจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดเนี่ยเลขวัดจะเลขที่หกสิบแปดเนี่ยครับ หกสิบแปด น่าสนใจนะครับก็เลขในวันนั้นน่าจะตามได้ทั้งวันอยู่เพราะว่าลัคนาส่องอยู่ตรงช่วงนี้พอดีเลยหกแปด อย่างเงี้ยครับ หกแปด หกแปด แปดอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หกแปด หกแปดเก้า หกแปดเก้าอย่างเงี้ยครับ น่าสนใจ หกแปดเก้าพอพูดถึงอย่างนี้แล้วก็มันจะเป็นตัวแปลงของกันและกันในส่วนของหกแปดเก้า แปลงเป็นอะไร หกสามเก้า อย่างเงี้ยได้ครับ หกแปดเก้า หกสามเก้า หรือหกแปดห้าเอามาผสมกันอย่างนี้ก็ได้ครับ หกแปดห้า เก้าแปดห้า เป็นอะไรได้อีกหกแปดสอง เก้าแปดสองเนี่ยครับแปลงออกมาได้สี่ชุดอย่างนี้ แปลงได้อีกไหมแปลงได้เป็นหกสามห้า เก้าสามห้าแล้วก็ หกสามสอง แล้วก็ เก้าสามสอง เนี่ยครับ ถ้าใครชอบ หกแปด เนี่ย มันขยายความออกมาได้อย่างนี้เลย เป็นแบบนี้เลย มันเชื่อมโยงกับเรื่องเล่านะครับ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะมาอยู่ที่สุภะ เนี่ยครับ หมายถึงเลขวัด หมายถึงเลขบ้านครูบาอาจารย์ หมายถึงเลขสถานที่ทำงานของครูบาอาจารย์ สถานที่ทำงานของเจ้านายอย่างเงี้ยก็ได้ครับ แล้วดาวหนึ่ง ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาขยายไปอยู่ตรงภพไหน ภพปุตตะ บ้านหลังล่าสุด สถานที่ทำงานล่าสุดของใคร ของเจ้านาย แบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าผมคิดถึงเลขบ้านเลขที่ทำงานของครูบาอาจารย์ ผมก็จะมองเลขเลขนี้นะครับ เลขห้าหก ห้าหก อย่างเงี้ย น่าติดตาม น่าติดตามอีกตัวหนึ่ง ผมผสมเลขกลุ่มนี้ให้ดูยังนะ หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ ผมมีจับไว้ไหมในนี้ หนึ่งสี่ศูนย์ ไม่มี มีแต่สองสี่ศูนย์ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ก็คือกลุ่มนี้ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ในเลขสองตัวนี้ก็คือชุดเหล่านี้คือตามได้ทั้งวัน แต่ว่าในช่วงของหวยรัฐบาลเนี่ย ผมจับไปอยู่ในใบสรุปของผมแล้ว ก็คือใบนี้ อ๋อ มี มีมาจับไว้ตรงนี้ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ยครับ ตามได้ ผมแปลให้ฟังคร่าวๆประมาณแบบนี้ พอที่จะมีไอเดียอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ลองพรุ่งนี้อาจจะได้มาพูดคุยในเรื่องหวยธกสออกแล้วเนี่ยอาจจะได้มาเพ่งดูเลขกันอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ของคลิปที่หนึ่งไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนมองเห็นโชค ขอให้ทุกคนโชคดี